รีวิวการเดินทางจากกรุงเทพไปยังน้ำตกปิตุโกร อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ใช้เวลาเดินทางประมาณ เก้า ชั่วโมง ถึงอำเภออุ้มผางเซเว่นสุดท้ายประมาณ เจ็ดโมงเช้า แวะทานอาหารและเดินทางไปยังหมู่บ้านกุยเลอตอกันต่อ ถึงแล้วบ้านพี่จรัน ตรงนี้มีห้องน้ำและห้องอาบน้ำ ฝากของที่ลูกหาบและเริ่มเดินไปยังจุดสตาร์ทกันได้เลย จากจุดสตาร์ทไปยังแคมป์ระยะทางประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร เดินผ่านหมู่บ้านและไร่ข้าวโพดของชาวบ้านเข้าไป เส้นทางเรียบ เดินง่าย สลับโคลนและลุยน้ำ ตอนที่เดินเข้าไปเราก็ไม่ได้เละเหมือนในคลิปที่เพื่อนๆเห็นผ่านๆกันนะ เพราะว่าตอนนี้เขาทำทางใหม่แล้ว ไอ้ทางเละๆก็ยังมีอยู่ แต่ว่าจะมีทางดีเดินตัดไปด้วย แล้วก็ไม่ต้องลำบากแบกน้ำไปเยอะๆด้วย เพราะว่าระหว่างทางมีเซเว่น น้ำเย็นชื่นใจมาก พกเงินไปก็พอ วันที่เราไปแดดแรงมาก ได้แต่ภาวนาให้ฝนตกตลอดทาง แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่ตกสักเม็ด รีบจำอ้าวหลบแดดกันไป เดินมาถึงด่านตรวจแวะทานข้าวที่นี่ ตรงนี้มีห้องน้ำ จากด่านตรวจ